ค่ะ ยายก็มาถึง ราชดำริแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิไปแวะไหว้พระพรหมจักหน่อย ยายก็ เก็บภาพ ฝั่งตรงกันข้ามมาฝากเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ห้างเซ็นทรัลอีกห้างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อยู่คู่กับประเทศไทยมายาวนานเนาะค่ะ ยาย เข้ากรุงเทพครั้งแรกยายก็รู้จัก เซ็นทรัลนะ มาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ ห้างใหญ่เนาะค่ะเนาะโอ้แต่กี้แถวนี้สิเป็นตึกเนาะค่ะเนาะ ยายเข้ากรุงเทพครั้งแรก เป็นตึกสามชั้นเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็ รื้อถอนมาทำห้างแล้วเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ บรรยากาศ เบื้องหน้านั่นก็ เป็นประตูน้ำเนาะค่ะเนาะยายก็เดินมา จนฮอดราชดำริอะเนาะค่ะเนาะไปค่ะยายสิไปไหว้ พระพรหมขอพรก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้เป็นวันดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะยายก็เลยสิมาไหว้ พระพรหมสี่แยก ราชประสงค์เนาะค่ะเนาะมาเดิน ชมดอกไม้มาเดินเลือกดอกไม้เนาะค่ะโอ้เพิ่นก็ จัดไว้อย่างสวยงามมีให้เลือก หลายอย่างเนาะค่ะ มีดอกบัวดอกดาวเรืองดอกกล้วยไม้เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ก็วางไว้เป็นแถวๆ ให้เราเลือกได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ยายก็เข้ามาด้านในแล้วค่ะ ค่ะได้พวงมาลัยเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ประชาชนนักท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะก็เข้ามากราบไหว้กัน ถวายพวงมาลัยเนาะค่ะ ชาวจีนชาวญี่ปุ่นหลายหลายเนาะค่ะเนาะนั่นจ้ะ ยายก็พยายามเลือกถ่ายจุดที่คนน้อยที่สุดเนาะค่ะเนาะด้านบนก็สิเป็น รถไฟฟ้าเด้อค่ะเด้อนู่นรถไฟฟ้า ก็อยู่ถนนอีกฝั่งตรงข้ามเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ยายก็พยายามถ่ายด้านที่บ่ค่อยมีคนนี่ค่ะ ผู้เพิ่นขอได้ ดังใจสมปรารถนาแล้วเนาะค่ะเนาะขอพรเพิ่นก็นำช้าง ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะค่ะตามที่เพิ่นขอไว้ มาถวายเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากร้านค้าบริษัทเนาะค่ะ เพิ่นมาขอเพิ่นสำเร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ สีเหลืองทองอร่ามเลยเนาะค่ะ ช้างเชือกใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ ถัดกันไปนี่ก็เป็นช้างไม้เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ หลายเนาะค่ะ เพิ่นก็ทยอยทยอยเอาออกไปจากศาลบ้างเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามาจั่งก็เต็ม นี่ค่ะ ชาวจีนเพิ่นก็สำเร็จในการขอพร เพิ่นก็พาลูกเพิ่นมาค่ะ กราบไหว้ถวายนางรำเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ ยายขอฝากชมคลิปแหน่เด้อ ยายมาเก็บบรรยากาศพระพรหมสี่แยกราชประสงค์มาฝากเนาะ แวะมาทำบุญค่ะ ขอบพระคุณ